มื้อนี้เฮ็ดจังไดก็ถือว่าท่านพี่น้องหิมาหิมา
มามามา
ฟ้าวมาฟ้าวมาเฮา
ฝนตกว่าน้ำป่าลงตรงเหรอติ
ฝนแห้งดีครับโอ้ยฝนก็คือยังฝนโพดฝนเกิน
เขาทั้งบนทั้งล่างบ่เซียน
เบิ่มเบิ่มอยู่ว่านี่นะ
ทั้งสามตัวพุ่นละแล้วก็เฮามันสิเป็นจังซั่นอีกบ่
อยากให้เซียนท่าว่าซั่น
ไม่ค่าผู้ใดดอก มันเขามันเขาแล้วดอก
ยาวๆไปเลยเด้อพี่น้อง
เล่าตัวจริง
ทั้งลาวทั้งไทยอยู่ในคลิปเดียวกันนี้
หลังจากสรุปรัฐบาลไปแล้วไปต่อเพื่อนบ้านเลยเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าไปใส่มือนี่เอาสองเด้ง
สำหรับไลฟ์สดบ่
สำหรับไลฟ์สด
โอ้เซียนส่งเฝ้า
ฝ่าวยังว่าท่านพี่น้อง
อืมเฝ้าน้ำพี่น้อง
ยันอันยันอัน
อ่านแล้วดินี่
อันแล้วบ่
อืมอ่านแล้ว เจาะบนให้
เจาะบนให้พร้อม
เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสี่ เอา
เนี่ยนั่นมันจะแบบตัว โอ้นี่บ่ มันใจชุดไหนเซียนมัน
มักเจ็ดสองสองหกสองเจ็ดนี่แหละ สี่เจ็ด
แถม
เซียนท่าวะ
อืมเจ็ดสี่
แถมท่านี่
อืม
ท่านี่
ทำมาส่วนนี้ก็จะออกส่วนใหม่วัน
งาน เมื่อมาตัวนี้มันก็สิออกตัวใหม่ท่านก็
นั่นแหละคือท่า
สามตัวมั่นใจตัวใดมือนี่สามตัว
เก้าสองห้าเก้าสองหกนี่ละ เก้าเจ็ดสี่นี่
สองหก
อืม
เจ็ดสี่นี่ที่หาเจ็ดสี่บ่เก้าเจ็ดสี่
เจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่นี่ละหลักร้อยมันได้ เก้าหกห้าเรียกเอาเก้ากับหามา
นี่รัฐบาลไทยเด้อ
มาตรงกับตัวละอันนี้มาตามห้อง
สรุปชั่วโมงสุดท้ายรัฐบาลไทย สองตัวเซียนมากตัวใดก่อนครับ
มักสองหาสองหกเจ็ดสองเจ็ดสี่บน
บน
อืม
ล่างเด้
ล่างมักหกเก้าเจ็ดเก้า
สำหรับผู้งบหน่อยทุนหน่อยเนาะ
อืมหกศูนย์เจ็ดศูนย์นี่มีชุดล่าง
ครับ มีทั้งบนทั้งล่างในเดียวในชุดเดียวกันนี่
แม่นอืมร่วมให้แล้วนี่แหละ
มันใจร้ายมันได้เซียนมือนี่
อ่ะสิบเก้าสิบ
อุ้ยเก้าสิบอยู่พี่น้อง
อืมขึ้นฮอดเก้าสิบแล้ววันนี้
เก้าสิบเก้าสิบอยู่
อยู่ในนี่แหละเอาสิจับถือตั้งสามตัวบ่ท่านละ
แคปหน้าจอนะครับนำไปเบิ้งพิจารณาเบิ้งนะครับ
พิจารณาดู
มักตัวใดมักชุดใดเรียกกันเอา
ดวนดวนดวนยังท่าน
อ๋อ โอ้ยเวลามีเยอะแยะ เจ้ามือห้ามอั้นงานบ่เซียน
หืม
เจ้ามือห้ามอั้น
โอ้ยเขาอ่านไว้แล้วเด้
บ่
อืม
วาย
เปิดท้ายมือนี่อ่านมือนี่พร้อม
เขาอ่านแต่ว่าท่านจะเปิดตัวสั่น
แม่น
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
อ่านแต่ว่าในเปิดมัน
อั้นไว้รอแล้วเตรียมบุ้ยคือโพดให้เจ้ามือนี่แหม
อันล่อไว้แล้วขันเจ้าอันหลายหลายเจ้าก็บ่ได้ขายจักโตแล้วเจ้าเมื่อ
จะอ่านกับอ่านเจ้าสิหาซื้อหยังเตี้ย
เจ้าสิได้ขายเอาเงินบ่ล่ะ
แทนที่สิได้เงินติ
ชุดสองตัวกับสามตัวนะครับพี่น้อง
สามตัว
สามตัวมักลักร้อยตัวใดก็เรียกเอานะครับ
มีเก้ามีหกมีหาแต่ว่าเรียกเอาดึงออกมาหากับเก้า
ลักร้อยมันมี ครับ
กันมัน
นี่ไปดูเจียน
กันมาหกเขาก็สิบ่ถืออยู่บ่ในตัวอยู่บ่ในหันละ
เอาไปใส่เขาเออ
ขันบ่มักก็เลื่อนผ่านนะครับ
ให้เพิ่นเบิ่งอีก เบิ่งคักๆ
กันมาสายบนน้ำกันกันมันบ่แยกไปล่างตัวหนึ่งคือวังหนึ่งวังหนึ่งมันผันมามาบนนะแต่มันไปล่างซะตัวสาม <coughs> ก็เลยบ่ถือสามตัว
อันนี้มันเป็นแนวทางเนาะเซียน
แม่น
เป็นแนวทางบ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยัง
อืมเขาจับเอาก็ได้ผู้จับมันแม่นผู้จับเป็น
จับจังไดล่ะมันจังสิจับเป็น
แล้วแล้วเพิ่นจับเป็นเพิ่น เอฟ ซี ข่อยเพิ่นเพิ่นได้เลยซั่นนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นนะ
ว่า แล้วแต่ได้ตัวอันว่าแต่ได้หลักติ
ว่าแต่ได้ตัวเลขไปเออว่าแต่ได้ตัวเลขไปจักเพิ่นไปเฮ็ดแบบใดแหละ
อืม
ได้เสยแหละ
เพิ่นไปนั่งทางในเอาบ่หรือจังไดเซียน
คือได้
ไปวิ่นเอาแบบใดบุแหล้ว
แสดงเพิ่นเก่งอยู่
ก็เก่งนะนึกว่านึกว่าเพิ่นมาถามโทรส่วนมากเพิ่นโทรมาถามเลขเรียนเลขวิ่งมันนั่นแหละล้วน
อืม
มันเอาไปกวาดกันแบบใดเอาบุแหล้ว
แสดงว่าเพิ่นก็เซียนอยู่ตัวนี้
อืม เซียนเพิ่นมาเอาเลขเด่นเลขติดเฮาไปนั่นแหละ
อืม
ถ้า งบหน่อยทุนหน่อยเดี๋ยวเซียนให้พี่น้องเพิ่นลงทุนเท่าใดครับ
มักสองห้าสองหกนี่แหละกับเจ็ดสอง
สอง สองห้าสองหก
อืมกับเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อืม
ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่เซียน
เน้นไปบนหลายกว่า
เน้นไปบนหลาย
อืม
ส่วนหนักล่างเด้เซียน
ล่างก็มักหกเก้าเจ็ดเก้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์
เอาเห็นคักแล้วล่ะบัดนี้
หกเก้าเจ็ดเก้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์
อืมนี่
สุดสามตัวเลยเซียน
ชุดสามตัวก็เก้าสองห้าเก้าสองหก
เก้าสองห้าเก้าสองหก
อืมเก้าเจ็ดสอง
ครับ นี่เป็นรัฐบาลไทย หนึ่งกันยายนมื้อนี้นะครับพี่น้อง
นี่นี่ รุ่น
รัฐบาลไทย
มื้อนี้ละ
งบหน่อยทุนหน่อยตัวใดก็เซียน
สองห้าสองหกเจ็ดสองเจ็ดสี่นี่ละสี่หางจะเอาไปให้สิมาบ่
เอาสามตัวนี่เซียนมันจะ
สามตัวก็เก้าสองห้าเก้าสองหกเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสี่นี่กันหามากก็สิหาเจ็ดสี่หาเจ็ดสองเป็นละ
จัดรวดมาเซียน
แม่น
รัฐบาลไทยมื้อนี้เนาะวันที่หนึ่งกันยานี่
แม่น
นี่ละอีกบ่กี่ชั่วโมงนี่ละ
รอรุ่นสิเข้าบ่เข้าติ
เขาบ่เขาเดี๋ยวรู้
อืมเดี๋ยวรู้
เขาเด้อเขาเด้อ
สามโมงครึ่งเหลือเวลาอีกห้าชั่วโมงครึ่งรู้ผล
เอาพอได้รุ่นบ่มีไผรู้จักว่ามันสิออกหยังดอก
อืม
เซียนก็บ่ฮู้เนาะ
เพียงแต่บ่รู้คือกัน
ทีมงานก็บ่ฮู้
มีแต่ เฮ็ดให้ดูให้ลุ้นกัน
เอาไปรุ่นไปนั่นเบิ่ง
อืมมักก็นั่นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่ง
ชอบจัดขัดผ่านนะครับเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องเดี๋ยวไปต่อเลยเด้อครับ ไปต่อตำลาวนะครับ ตอนนี้เอารัฐบาลไทยไปเรียบร้อยแล้วครับ
ข้ามโขงเที่ยวลาว
เฝ้าไปจะเฝ้าไปจัดตอนนี้เบิ่งตำลาวซะก่อนครับ